ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็วันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มอีกพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืนเนาะพี่น้อง วันพุธที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม หกเจ็ด ลาวพัฒนาออก หนึ่งแปดสาม สามหกสอง ครับเลขล่างก็ออกสามสามเนาะพี่น้องเนาะ ครับออกไปเบิดแล้วพี่น้องเลขรัฐบาลไทยเฮา ศูนย์ศูนย์ก็มาออกเลขลาวแล้วหกสองก็มาออกเลขลาวอีก นะครับ ครับ ของส่วนสรุปเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนที่พ่อแต้มสรุปให้เมื่อวานนี้พี่น้องก็ลดแต่พี่น้องเด้อเด่นแปดตัวเดียว บ่มานะครับ มาตัวรอง สามคะแนน ครับพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเนาะครับเนาะ ครับส่วนของพ่อแต้มก็ เข้าแตะเลขวิ่งพี่น้อง เจ็ดแปดเก้าบ่มาจักกระโตเนาะพี่น้องเนาะ มาแต่หนึ่งสอง นะครับ ครับพ่อแต้มก็ได้พามาเบิ่งสูตรนำกันอีกเนาะพี่น้องเนาะสูตรเข้าสูตรหลุดนะครับ อ่ะไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ครับ เจ็ดแปดเก้าบ่มาจักตัวพี่น้องเจ็ดแปดเก้าหลุดสูตรนี้ ครับอันนี้ก็หนึ่งกับสองที่พ่อแต้มออกไปเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งกับสองก็มา มาสอง อันนี้แปดกับเจ็ด ก็บ่มาจักตัวหลุดอีก อันนี้สี่กับหกพี่น้อง สี่กับหกก็มาหก อันนี้งวดสังเกตมึงนะพี่น้องเนอะสูตรนี้กับสูตรนี้ อันนี้สี่ห้าหก เก้ากับศูนย์ ห้ากับหก หกกับห้าอันนี้เจ็ดกับเก้า นะครับ สังเกตเบิ่งว่าพอเตรียมมาที่แรกว่าจับเอาสูตรนี้มาจับกับสูตรนี้มันผสมกันเลขที่เก้า นะครับ สิมาเก้าบ่พี่น้อง นะครับ อันนี้พอเตรียมสิมีอันหนึงให้เบิ่งอีกพี่น้อง อาจจะมาเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ ที่กิ่งสูตรนี้กับสูตรนี้คนละสูตรดิพี่น้อง อันนี้ก็หนึ่งกับสองอันนี้ก็หนึ่งกับสองแต่ว่าคนละสูตรกันนะครับ สังเกตเบิ่งอันนี้เจ็ดกับแปดนี่หนึ่งกับสอง ครับ เออนี่ ยายเอาเบิ่งสิพี่น้องเห็นบ่ เป็นไปได้บ่พี่น้องนี่เก้าห้าเก้าหก เจ็ดห้าเจ็ดหกเสียพี่น้องเพราะว่าเก่ามันส้นนะครับพี่น้องเนาะ เก่าส้นกับสูตรนี้ นะครับ มันนี่ห้ากับหกห้ากับหกกับสูตรนี้ก็มาส้น ถ้าว่าคันรุดแล้วมันเดินต่อได้นี่ นะครับ เอา ที่จริงมันมาทางนี้หลายพี่น้องเนาะสังเกตเบิ่งหกหนึ่งหกสอง เก้าห้าเก้าหก เจ็ดห้าเจ็ดหกไปสำเนียงว่าพี่น้อง เดี๋ยวพ่อเตรียมจะเอาตัวนี้ล่ะ เจ็ดกับเก้านี่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เก้ากับศูนย์ มันส้นเก่านะพี่น้อง เอาสั้นเนาะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ เอานี่ เอาแคปหน้าจอไว้พี่น้อง สี่ห้าหกเก้ากับศูนย์หกกับห้าเจ็ดกับเก้า นะครับ เอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่ยี่สิบห้า ครับเจ็ดกับเก้าพี่น้อง ชุดวินนะพี่น้องเนาะ เอาชุดเต็มไปเลยพี่น้องสี่ห้าหก ครับ แต้มที่จับเอาชุดเต็มๆได้พี่น้องเด้อบางที่ตัวเน้นตัว เด่นๆกับบ่มาก็มีนะครับ สิมีเก้า เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกนะครับ เจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกนะครับ ครับพ่อแต้มเน้นสองหางพี่น้อง ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ยี่สิบห้าตุลาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาพ่อแต้มบนล่างวิ่งรูดเจ็ด กับเก้า ครับชุดเตรียมมันก็มีสี่ห้าหกแล้วพี่น้อง นะครับเพื่อตัวเด่นมันบ่มาเนาะพี่น้องเนาะห้ากับหก ก็มีสี่ ครับแต่พ่อแต้มเด่นให้คือห้าเก้า เก้าห้าเก้าหกได้พี่น้องเด้อ ครับ ตัวรองมันก็จะมีเจ็ดห้าเจ็ดหกนี่แหละ นะครับหรือว่าผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม